ครับ สวัสดีครับ นี่ เกษตรยุคใหม่ครับ มาพอครับผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ วินัยพาเพลิน มาเบิ่งปลาบักแตงเพิ่นครับ นี่ โอ้ยบักยางงามเลย เก็บได้สามสี่มือนี่แหล้วครับ เพิ่นว่าบักยางงามขนาดว่าซั่นว่าก็เลยลองมาเบิ่ง งามของเราอีหลี สุดข้างปัดเลย นี่ครับนี่เบิ่งหน่วยมันนี่ เพิ่นเก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้เรียบร้อย โอ้ยแตงกวา ปุ่นน่ะหน่วยมันน่ะ โลละสิบสามบาทมาหอดเฮา บักย่างจังเลย ได้คักได้เนี่ย โอ้หน่วยนี่แหมลอยมาแต่ไสนี่คือหน่วยใหญ่แต่ งามคักยาวพร้อม โอ้ย เป็นเพิ่นเก็บที่แล้วหรือบ่พูดน่ะ ทางพุ่นเพิ่นก็เก็บเรียบร้อยแล้วเด้อครับพุ่นน่ะโอ้ยใส่ลายเลยถุงปุ๋ย ห่วย บ่ได้เป็นตันบ่มื้อนี้ ทางนี้แตงล้านครับแตงล้าน เพิ่นว่า นี่ แตงล้านนี่แล้วนี่อุ้ยหน่วยบักใหญ่เลย วันนี้พามาชมสวน โอ้ยเฮ็ดจังไดคือยังคักคือแน่แท้ ว่าน่ะ ปัดติโธเพิ่นคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้งามคักงามแหน่แท้ ว่า พายางเบิ่งสุร่องเลยครับ ว่า หน่วยก็บ่แม่นน้อยๆนะครับนี่เพิ่นกำลังเก็บไปพุ่นน่ะคนเก็บครับพุ่น พนักงานเก็บ พุ่นมีหน่วยเด้อครับนี่มื้ออื่นนี่บักใจเก็บได้พอดีเด้อครับนี่มื้ออื่นโอ้นี่หน่วยขอ หน่วยขอด เห็นว่าบ่มีหน่วยเองสิมื้ออื่นมานี่ เอ้เล่คือเก่าเด้อครับนี่ อันนี้มันเกินเก็บพุ่นแล้วครับฮอดมื้ออื่นนี่ พูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะ โอ้ย คักอีหลีเด้พูนน่ะ
เรางามพอดีเองเรา
เป็นตาเฮ็ดน้ำบ่ครับเบิ่งดูพุ่นน่ะ บักยางคักเลย อันนี้ก็เฒ่าแก่แล้วครับเดี๋ยวนี้ปลาของเพิ่นอยู่ฝั่งทางพุ่น เดี๋ยวสิพาไปชมนะครับ <laughs> เราว่างามโพดแต่ว่า จะงามแนวใดว่างามโพดนี่ งาม งามเกินข้างบ่เฮ้ยจังใด นี่ โอ้ย ลองนี่บ่เท่าใดลองข้างนี่ แต่ว่าสุดร่องนี่บักย่างจังเลยข้างในบุญ แต่ขนาดว่าบ่เท่าใดได้นี่พุ่นน่ะ โอ้ย นี่รถแรง ที่บ่หล่นรถพุ่นบ่นี่ โอ้นี่รถไปบ่ได้เลยนี่ เจอที่เด็ดเข้าไปโอ้ นี่ครับเจ้าของสวนนี่ครับนี่ นี่นี่ต้องต้องต้องมาถามเราครับนี่เราฝีมือขนาดเลยนี่
ผักไทยผักไทยอันนี้นะ แฟนเพจ
เป็นยังไงครับหน่วย
หน่วยกระดก
ดกคักเลยต้นก็งามคัก
เฮ้อ
สุดเคียปัดโอ้ยเราเฮ็ดฝีมือคักเบิ่งดูพุ่นน่ะ ข้างจักสิเอาไหวบ่ไหวเด้อบาดนี่ งามโพด
ย่างเข้าไปแสงล้านทางใน ทางในนี่
บ่เห็นบ่เห็นหดหัว
โอ้ยว่าเห็นหอดหน่วยบ่ล่ะตาย
หายากอยู่แล้ว
<laughs> งามโพดติ
คิดแสงล้านทางในอ่ะย่างไป
ข้างในของหนาวนี่
โอ้โห เบิ้งไปเบิ้งหน่วยบาดเบิ้งไอ้ดอก แสงล้านอยู่ทางใน
ทั้งดอกทั้งหน่วยเหรอติ
ย่างเข้าไป คือว่าโอ้คือว่าเด้
โอ้ที
บ่เอาใบออกแน่คือว่า
<laughs> มันจังกว่านี้อีกติ
ว้าย
พูดน่ะ
ใบน้ำปึ๊ดน่ะ
โอ้ยเราเฮ็ดวิธีใดคือยังมาคักมาแน่แต่พุ่น สุดข้างปัด
อืม
ใกล้สิแล้วแล้วตัวสั่น
ได้ละ ไปหนทางนี่แหละ
นี่โอ้ยดอกแตกไงมันต้นหน่วยงามๆ พูดน่ะ
ตรงดีแสงรอบนี่ มันบ่ค่อยหัว
เงาดีจัง
ยาวพร้อม
ยาว พันอินโด
พูดแล้วจะหาว่าคุยสันว่านี่เบิ่งงามอีหลีเด้ครับพี่น้อง พูดนะว่าได้คุยเด้นี่ว่าได้โม้เด้นี่ ไม่ได้โม้นะครับแล้วพูดนะโอ้ย
แตงน้อย
สุดข้างปัดเลย
แตงน้อยสุดข้างสุดยอดเลย จะรวยว่ะ
<laughs> สุดข้างนี่สุดยอดเลยพ่อตี
อืม
พูดนะ
พอมีคนเห็นสุดข้าง
เออ
จะรวยมาเห็น เขาเห็นแต่เครื่องข้าง
มีมือครับ พูดนะพูดนะ นี่เอาเบิ่งมุมนี่โอ้ยพูดอ่ะ อลังการงานสร้างเลย ทั้งนี้นี่แตงล้านนี่ โอ้ยเห็นหน่วยซ้ำนี่มืออื่นนี่พ่อเก็บเบิดนะครับนี่ พอรอแค่แลซ้ำเนี่ย เนี่ยเห็นหน่วยซ้ำนี่มืออื่นนี่ ไว้ รถควรหมดแล้วครับซ้ำนี่ พูดนะ พูดนะสับลาบอยู่ บ้าเว้ย คักคักคัก อ้วนนะคือว่าเก็บแล้วขึ้นหน่วยใหญ่เลย พูดนะพูดนะ โอ้ยนี่ไม่ขอ นี่โอ้ยกำลังสวยงามเลยซ้ำนี่ อันนี้แตงล้านเนาะครับ แตงตำ แตงตำสม
เดี๋ยวว่าผมไม่ไป
โอ้ยงามครับ
อันนี้หน่อยๆ
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ นี่